สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพมือและก็นิ้วมือของคนที่มีปัญหาเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกและกล้ามนิ้วมือนะคะยังอ่อนแรงอยู่หรือว่าหดเกร็งหรือคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อมืออ่อนแรงนะคะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เลยนะคะเขาจะมีชื่อเต็มๆของเขาว่า Rehabilitation Glove นะคะซึ่งกิ๊กก็จะขอเรียกให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าเป็นถุงมือฟื้นฟูสมรรถภาพมือแล้วก็นิ้วมือนะคะ ในปัญหาที่พบได้บ่อยในคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเลยเนี่ยที่กิ๊กมักจะพบเจอบ่อยๆเลยนะคะก็คือกล้ามเนื้อมือเนี่ยยังไม่มีแรงหรือว่ากล้ามเนื้อมือเนี่ยหดเกร็งนะคะมันจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดการถอดใจนะคะแล้วก็กังวลใจจนอาจจะเลิกที่จะฟื้นฟูไปเลยก็ได้เครื่องมือตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยเห็นสมรรถภาพในการฟื้นฟูของมือแล้วก็นิ้วมือของท่านนะคะ โดยใน Clinic ของกิ๊กเองเนี่ยได้มีการลองใช้มาสักพักแล้วค่ะผลที่พบก็คือว่าถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยนะคะหรือได้ลองใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อมือแล้วก็นิ้วมือขึ้นโดยที่จากกล้ามเนื้อมือเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนไหวได้เลยหรือว่าหดเกร็งมากๆเนี่ยนะคะก็จะเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของนิ้วมืออาจจะเริ่มเห็นว่านิ้วมือเนี่ยขยับได้บ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะคะก็อาจจะขึ้นอยู่กับระดับอาการนะคะแล้วก็ภาวะสุขภาพของแต่ละท่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะคะก็จะมีประกอบไปด้วยถุงมือฝึกนะคะแล้วก็ถุงมือที่ใช้ในการกระตุ้น ข้อดีของเครื่องมือตัวนี้เลยก็คือสามารถสวมใส่ได้ง่ายจริงๆสามารถใส่ด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปให้กระชับมือแบบนี้เลยนะคะเนาะ ถุงมือตัวนี้นะคะสาเหตุที่เขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นฟื้นฟูกล้ามเนื้อมือได้เนี่ยเพราะว่าตัวถุงมือเนี่ยนะคะจะเลียนแบบการจำลองการเคลื่อนไหวของมือแล้วก็นิ้วมือของเราแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นการเคลื่อนไหวนะคะที่จำลองโดยใช้ระบบกลไกของปั๊มลมนะคะที่จะเลียนแบบการกำมือแล้วก็แบมือของเรานะคะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าทุกท่านจะเห็นมันจะมีตรงข้อต่อวาล์วด้านนี้นะคะนอกจากจะกระตุ้นในเรื่องของแค่กำมือกับแบมือแล้วนะคะทุกท่านยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการฝึกแต่ละนิ้วได้เพียงแค่ปรับตัววาล์วลมอย่างตอนนี้กิ๊กก็จะฝึกนิ้วโป้งนะคะกับนิ้วก้อยกิ๊กก็คือบิดตัววาล์วแบบนี้ ให้เป็นเส้นขนานของนิ้วสามนิ้วที่เหลือนะคะแล้วก็ปลดลันเครื่องแบบนี้ได้เลย แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือท่านสามารถที่จะดีไซน์ในการฝึกแยกแต่ละนิ้วที่บ้านได้เลยเนาะ นอกจากนี้นะคะเนื่องจากว่าในเรื่องของตัวถุงมือตัวนี้นะคะเขาจำลองในเรื่องของการเคลื่อนไหวของมือและก็นิ้วมือได้แล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดบวมสำหรับท่านที่มีปัญหากล้ามเนื้อมือไม่มีแรงแล้วมือบวมนะคะเนาะท่านสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ในการที่ช่วยออกกำลังมือแล้วก็นิ้วมือเพื่อให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นลดบวมได้ดีขึ้นและสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกล้ามนิ้วมือหดเกร็งนะคะเวลาหมอหรือนักกายภาพบอกให้กลับมาหมั่นยืดนิ้วมือแล้วมันยืดได้ไม่สุดเครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้การยืดนิ้วมือของท่านเนี่ยได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหวและก็จะทำให้การยืดนิ้วมือของท่านเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นเพราะท่านสามารถที่จะปล่อยให้เครื่องเนี่ยทำงานไปได้เลยนะคะแล้วที่เหลือท่านสามารถที่จะดูทีวีไปด้วยก็ได้หรือว่าสามารถที่จะใช้มืออีกข้างหนึ่งทำงานไปด้วยก็ได้ในระหว่างที่เครื่องกำลังยืดนิ้วมืออยู่นะคะค่ะและจุดเด่นอีกอันหนึ่งของเครื่องมือตัวนี้ก็คือเครื่องมือตัวนี้จะมีโหมด Mirror โหมด Mirror Mode ก็คืออะไรคือการที่เราฝึกการทำงานของกล้ามเนื้อมือโดยใช้แขนข้างที่มีแรงของเรานะคะเพียงแค่ท่านใส่ถุงมือกระตุ้นนะคะในข้างที่มีแรงนะคะแล้วก็กดเปิดปุ่ม Mirror Mode นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานนะคะกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ที่อ่อนแรงนะคะผ่านการทำงานของกล้ามเนื้อที่มีแรงแบบนี้เลยนะคะ โหมด Mirror เนี่ยนะคะจะช่วยให้ในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อมือเนี่ยมาได้ค่อนข้างไวยิ่งขึ้นเพราะสมองจะเกิดการเรียนรู้ผ่านมือที่มีแรงนะคะ ค่ะสำหรับมาถึงตรงนี้นะคะหลายท่านคงอยากทราบราคาแล้วนะคะว่าเครื่องมือตัวนี้จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโดยถ้าท่านสั่งซื้อนะคะท่านก็จะได้ตัวเซ็ตเครื่องมือตัวนี้ไปนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัวเครื่องมือถุงมือฝึกแล้วก็ถุงมือกระตุ้นนะคะและพิเศษไปกว่านี้นะคะท่านก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าถึงคลิปวิดีโอสำหรับการสอนใช้เครื่องมือและคลิปวิดีโอนะคะที่จะแนะนำการออกกำลังกายในสำหรับผู้ป่วยแต่ละระยะนะคะว่าถ้าอยู่ในระยะที่กล้ามเนื้อมืออ่อนแรงเนี่ยจะมีหลักและทริคในการออกกำลังกายยังไงหรืออยู่ในระยะที่กล้ามเนื้อมือกำลังหดเกร็งเนี่ยจะมีทริคและการออกกำลังกายยังไงนะคะซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศุลีพร Clinic กายภาพบำบัดนะคะหรือที่เพจ Facebook หรือว่าที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ได้เลยนะคะ